ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ข้อยเฮ็ดน้ำยาปลาร้าเด้อค่ะ น้ำยาปลาร้าเฮ็ดกินขนมเส้นนะคะ มื้อนี้เป็นจั่งใดคะ เอาเจาะแอะแจ๊ะ เฮ็ดน้อยๆ พอแซ่บๆ พอคิดฮอดค่ะ นี่ค่ะ ขนมเส้นมันยังเหลืออยู่บ่หลายนะคะ ก็เลยเฮ็ดบ่หลายค่ะ เป็นจั่งใดคะ โอ้ย ใส่ผัก เฮ็ดกินส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ากินพอหายอยากนะคะ ก็สิมีขนมเส้นนิดหน่อยนะคะ นี่ ขนมเส้นอยู่นี่ค่ะ <coughs> น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ เอาละค่ะ แซ่บๆ นำกันนะคะ น้ำยาปลาร้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ